สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาภูลังกาครับพี่นางครับ มื้อนี้พามาภู ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ภูเขาสมุนไพรครับพี่น้องครับภูลังกาครับพี่น้องครับที่จังหวัดนครพนมครับอำเภอบันแพงครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาเก็บสมุนไพรครับพี่น้อง มักตะกวางครับ หรือว่ากำแพงเก้าสั่นครับพี่น้องครับ มาเบิ่ง มักตะกวางดูครับพี่น้องครับ มักตะกวางครับ กำลังสุกพี่น้องครับ หรือว่ากำแพงเกาสั่นครับ ครับ เต็มต้นเลยครับพี่น้องครับ ก็มาตะกวางครับ
เขาสิเก็บเมื่อขยายพันธุ์นะพี่น้อง
ฝนตก เต็มต้นเลยครับ
กำแพงเก้าชั้นสรรพคุณก็คือกำแพงเจ็ดชั้นล่ะพี่น้อง แก้ปวดหลังปวดเอว บำรุงเลือด บำรุงไต แล้วก็บำรุงกำลัง
บำรุงกำนัดบอกคุณหมอ
กำลัง กำหนัดนำ แต่หากบ่แรง แต่กำลังส่วนใหญ่ คนที่ปวดเมื่อย ปวดหลัง ปวดเอวเนี่ย ใส่ตัวนี้เลย ลูกเขาก็กินได้นะเนาะพี่ติ๊ก
จ้า
มึง
จ้า ภาษาบ้านเฮามักดากบอกคุณหมอ
อื้อหือมักดาก สรุปแล้วอันเดียวกัน
เคยถ่ายคลิปถ่ายถ่าย ปีที่แล้วเคยถ่ายบักดากครับพี่น้องครับคืออันเดียวกันครับพี่น้องครับ
เฮาบ่รู้สรุปแล้วคือกำแพงเก้าชั้น
ครับ เดี๋ยวผมสิกินให้เบิ่งครับ
กัดบ่พี่ติ๊กกัดได้บ่
จ้า
อืม เฮากัดปีกายว่าแข็งแข็งเนาะ กินได้เด้อพี่น้องเด้อคือกันกับกำแพงเจ็ดชั้นล่ะ
ครับ
หวานนำ
อืมรสชาติหวานครับ คล้ายๆกำแพงเจ็ดเจ็ดชั้นเลยครับพี่น้องครับรสชาติของเขาครับ
แต่กำแพงเจ็ดชั้นมันขม ติดขมหลายโพด
ครับ
แต่นี่สิหวาน
จ้า ลูกสีสันสวยงามครับพี่น้องครับสีส้มครับ
คือกันเลยสี
สีแดงส้มครับ กำแพงเจ็ดชั้นกำเก้าชั้นครับพี่น้องครับ มักตะกวางครับ
แต่ถ้าเจ็ดชั้นน่ะมักตะไคร้
ครับกำแพงเจ็ดชั้นมักตะไก่ครับรสชาติคือกันเลยครับกับตะไก่ครับ
อยู่แถบลาวนี่สิหลายกับแถบนครพนม
ครับ ภาษาพื้นบ้านกับมักดากนะครับ
<laughs> เก็บต่อพี่ติ๊ก
จ้าเต็มต้นเลยครับ
เอาคือเอาทีม เอาเอาในไปอันนั้นเนี่ยหั่น
จ้าพี่เด่นยังมีเยอะคุณหมอ
เอาอีกเอาอีกเอามามาเก็บ วันนี้เราสิพาเก็บยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ เก็บกับพี่ติ๊กให้พี่ติ๊ก
จ้า
เราสิเก็บเอาไปนั่นเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากได้นะ
จ้า
โอ้ ได้ตั้งหลาย
นี่ครับคุณพี่น้องครับ เป็นสมุนไพร สู้กำลังครับพี่น้องครับ
ปวดหลังปวดเอวบำรุงไตบำรุงเลือดเด้อ
ลูกสวยงามครับพี่น้องครับ เขามีพื้นผิวของเขาบางที่บางงั้น บางหน่วยก็เกลี้ยงเก่าครับ
มันสิเออมันสิคูขาถ้าหม้อง
ครับ
ถ้ายามแล้งมันสิขรุขระพี่ติ๊ก
บาง
อันนี้มันได้ฝน
อืม บางหน่วยกับผิวขรุขระคล้ายๆผิวพระจันทร์เลยครับ
อืม บางหน่วยนี่แข็งแข็ง เราสิเก็บเด้อ ถ้าไผอยากได้ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
เนาะส่งขายให้เป็นหน่วยเลย ติดต่อพี่ติ๊กได้ เพราะเดี๋ยวอีกสักประมาณสองสามมื้อแล้วเราสิพากันไปเก็บ มันมีป่าอีกป่าหนึ่งที่เราถ่ายปีที่แล้ว เราสิไปเก็บหมากมัน เก็บมาไว้แล้วเนาะ เพราะว่าทางอื่นบ่มี เผื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลย นะครับ มาเอาอีก
เป็นต้นครับพี่น้องพุ่นนะ
ลักษณะมันสิเป็นจั่งซี้เด้อกึ่งเครือกึ่งต้นเนาะพี่ติ๊กเนาะ
จ้า
ต้นก็สิข้างในพู้นลายๆคือกันกับกำแพงเจ็ดชั้น
จ้า
อันนี้ใบจะสิใหญ่
จ้า อันนี้ใบของเขาครับ ใบหนาๆครับ เป็นไม้เถาเครือครับ หน่วยสวยๆครับพี่น้อง สีส้มสวยครับ กำแพงเก่าสั้นครับ
เอาอีก เอาอีกมา เอาเมื่อหลายๆเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากได้ ไม่แสเจ้าอยู่ไส เราต้องใช้อุปกรณ์เด้อพี่น้องเด้อ พู้นล่ะ มีเต็มต้นหนึ่ง ทั้งเทิงก็มี และป่านี่ขึ้นชื่อว่าป่าสมุนไพรเด้อพี่น้อง ภูเขาสมุนไพรเด้อ มีเบิดซุอย่าง มื้อนี้คุณหมอก็มาเว้าช่วยพี่ติ๊ก พี่ติ๊กแกเว้าบ่ค่อยเก่งปานใด แต่ไผสั่งหยังอยากได้หยังก็สั่งเลาได้เด้อ เลาเก็บให้เก่งขนาด มือขุดอันดับหนึ่งเลยเนี่ย
<laughs> ขุดเพื่อขยายพันธุ์เด้อครับเด้อบ่ขุดบ่แม่นขุดทำลายครับ
เออ เก็บเก็บเก็บ พู้นล่ะหลายคักอีหลี ป๊าด
ถุงยางไหมเนี่ยคุณหมอ
หลาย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 
สวยงามครับพี่น้องครับ
ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ใครจะเอาไปกินเป็นผลไม้ก็ได้
รสหวานครับ คล้ายกันกับกำแพงเจ็ดชั้นเลยครับเก้าชั้นนี่ครับ
แต่เจ็ดชั้นมันขมอะ
ครับ
ข้อยกินเบิ่งแล้วมันขม น้ำ
ครับมื้อนี้ก็พามาเก็บ ผลของกำแพงเก้าชั้นครับพี่น้องครับ หรือหมักหรือหมักตะกวงครับพี่น้องครับ หรือหมักดากครับพี่น้องครับ ลูกผลสวยงามครับพี่น้องครับหมัก ตะกวงครับ ครับเบื้องเนื้อไม้ของเขาครับพี่น้องครับกำแพงเก่าสั่นครับ อันนี้เครือเถาเหล็กของเขาครับ
ถ้าเถาใหญ่มันสิสัดกว่านี้
ครับ
เราก็เอาเมื่อแหละเพื่ออยากต้ม
ครับ ครับเมื่อนี้ ก็มากับคุณหมอออมสินครับพี่น้องครับอยู่ภูลังกาครับ ครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะพี่น้องครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับมื้อนี้สวัสดีครับ